สวัสดีค่ะ จูนจาก YouTube ช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ คลิปนี้นะคะ จูนตั้งใจจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าถ้าใครก็ตามนะคะ อยากที่จะมาใช้ชีวิตที่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วเนี่ย มันมีวิธีทางอันไหนบ้างนะคะ จูนจะมาพูดถึง 3 วิธีหลักๆ ค่ะ ยังไงอย่าเพิ่งพลาดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 3 วิธีหลักๆ อันนี้มีอะไรบ้างค่ะ วิธีแรกนะคะสำหรับคนที่อยากที่จะมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นวิธีที่เรียกว่าง่ายที่สุดเลย แต่ว่าอาจจะต้องลงทุนหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ วิธีนั้นก็คือการมาลงคอร์สเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ถ้าเรามาลงคอร์สเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ตามระดับที่เขากำหนดนะคะ อาจจะเป็นระดับ diploma หรือระดับปริญญาตรีเนี่ย เมื่อเราเรียนจบแล้วเนี่ย เราจะสามารถได้วีซ่าทำงานค่ะ มาหางานที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่เราจะต่อยอดให้เราอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ในระยะยาวได้ค่ะ ข้อ 2 ก็คือวีซ่าทำงานนะคะสำหรับใครก็ตามที่มี skill การทำงานในอาชีพที่ประเทศนิวซีแลนด์เขาต้องการเนี่ยเราสามารถสมัครงานกับนายจ้างจากประเทศไทยมาได้เลยค่ะนายจ้างที่ว่านี้คือนายจ้างที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ สมัครมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านายจ้างรับเราเข้าทำงาน บวกกับเอกสารเป็นตามที่ Immigration ต้องการ เราก็สามารถที่จะขอวีซ่าทำงานมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ยาวๆ เช่นกันค่ะ วีซ่าทำงานเนี่ยจะขอได้มากสุด 3 ปี แล้วก็สามารถต่อวีซ่าทำงานไปได้เรื่อยๆด้วยค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ จูนอาจจะให้คำแนะนำได้ไม่มากเท่าไหร่ เพราะจูนคิดว่าวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่อาจจะอยู่ที่ดวงหรือบุพเพของคนบางคนนะคะ ก็คือเราอาจจะต้องหาแฟนหรือว่ามามีครอบครัวเป็นคนนิวซีแลนด์หรือคนที่ถือสัญชาตินิวซีแลนด์ค่ะ วิธีนี้จะทำให้เราสามารถขอวีซ่าติดตาม แล้วก็มาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็น 3 วิธีหลักๆนะคะ 3 วิธีที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ถ้าเราอยากที่จะมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ลองใช้ 3 วิธีนี้ดูค่ะ จูนคิดว่าเป็น 3 วิธีที่ทำให้เรามาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ค่ะ